ถ้าพูดถึง Photoshop แล้ว หากจะไม่พูดเรื่องการรีทัชภาพคงไม่ได้ ในเวิร์กช็อปนี้เราจะมาฝึกฝีมือการรีทัชกัน โดยจะลบจุดสิว จุดขี้แมลงวันบนใบหน้า เพิ่มสีสันใบหน้าและเส้นผมที่ซีดเซียว กลับมามีสีสันดูมีชีวิตชีวากัน โดยเราจะเริ่มลบจุดขี้แมลงวันกันก่อน คลิกเครื่องมือ Healing Brush Tool เลือกหัวแปรงแบบฟุ้ง ขนาดให้ใหญ่กว่าจุดขี้แมลงวันที่จะลบเล็กน้อย กดปุ่ม Alternate บนคีย์บอร์ดค้างไว้ คลิกบริเวณใกล้ๆกับจุดที่จะลบเพื่อคัดลอก ปล่อยปุ่ม Alternate บนคีย์บอร์ด และคลิกลบจุดขี้แมลงวันบริเวณนั้นทิ้งไป ให้ใช้วิธีเดียวกันนี้เพื่อลบจุดขี้แมลงวันบริเวณอื่นๆ ของใบหน้าทั้งหมด เพิ่มสีริมฝีปากและแก้มนางแบบ คลิก Panel Adjustment คลิกเลือก Hue Saturation ปรับค่า Hue ลบสิบ ผิวจะอมชมพู ปรับค่า Saturation บวก สามสิบเอ็ด เพิ่มความสดของสีภาพ คลิกช่อง Mask คลิกช่องสีโฟกราวด์เลือกเป็นสีดำ กดปุ่ม Alternate บนคีย์บอร์ดค้างไว้ กดปุ่ม Delete เทสีดำในช่อง Mask คลิกช่องสีโฟกราวด์เลือกสีเป็นสีขาว คลิกเครื่องมือ Brush Tool เลือกหัวแปรงแบบฟุ้ง ปรับขนาดให้พอเหมาะกับพื้นที่จะระบาย แดกเมาส์ตามริมฝีปากนางแบบ เพื่อดึงสีชมพูขึ้นมา ปรับค่าความเข้มสีที่หัวแปรง Opacity ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับขนาดหัวแปรงให้ใหญ่ขึ้น แดกเมาส์ที่แก้มนางแบบ จะได้สีชมพูเรื่อยๆขึ้นมา ต่อไปเราจะปรับย้อมสีผมนางแบบกัน คลิกปุ่ม Adjustment Layer คลิกเลือก Hue Saturation ปรับค่า Hue ลบยี่สิบสอง ภาพจะมีสีแดงชมพู ปรับค่า Saturation บวก ยี่สิบแปด เพิ่มความสดของสีภาพ คลิกช่อง Mask คลิกช่องสี Foreground เลือกเป็นสีดำ กดปุ่ม Alternate บนคีย์บอร์ดค้างไว้ กดปุ่ม Delete เทสีดำลงในช่อง Mask เลือกหัวแปรงแบบฟุ้ง ขนาดพอเหมาะกับพื้นที่จะระบาย คลิกช่องสี Foreground เลือกเป็นสีขาว แดรกเมาส์ระบายตามเส้นผมเพื่อดึงสีแดงบนเส้นผมออกมา กรณีระบายสีเกินขอบเขตที่ต้องการไป เราสามารถระบายสีดำเพื่อซ่อนส่วนเกินนั้น เพียงเท่านี้ใบหน้านางแบบที่ซีดเซียวก็จะมีสีสันที่งดงามแล้วล่ะครับ